เมื่อช่วงสายๆวันนี้ค่ะเกิดเหตุระทึกใจเกิดขึ้นกลางเมืองโคราชเลยคือมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะล้มฟุบลงไปแล้วปรากฏว่าเสียชีวิตหน้าห้างกลางเมืองโคราชเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเข้าไปตรวจสอบนะคะเพื่อจะนำผู้เสียชีวิตไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องตรวจหาเชื้อโควิดด้วยค่ะ
อืม ครับ
เมื่อเวลา 10:45 น.เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ชีพสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมาต้องสวมใส่ชุด PPE ไปช่วยกันปั๊มหัวใจนายอนันต์อันตาอายุ 59 ปีค่ะซึ่งมีอาชีพขับตุกๆรับจ้างหลังจากที่มีอาการช็อกหมดสติไม่ทราบสาเหตุก่อนที่จะประสานรถโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมามาตรวจสอบและพบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าห้างบิ๊กซีซึ่งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ
ครับซึ่งทางนี้ครับจากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะฮะเขาก็เล่าว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยได้นั่งเล่นเพื่อรอรับผู้โดยสารอยู่ภายในป้อมนะฮะแล้วก็มีการพูดคุยหยอกล้อกับเพื่อนตามปกตินะแต่หลังจากนั้นไม่นานก็พบว่าผู้เสียชีวิตได้นั่งอยู่ที่เก้าอี้แล้วก็ล้มลงไปนะโดยไม่ทราบสาเหตุพอล้มลงไปเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าไม่มีใครกล้าที่เข้าไปแตะเนื้อต้องตัว
ค่ะ
เพราะช่วงนี้เนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่าเขาอาจจะเห็นข่าวด้วยจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศที่มีภาพข่าวของผู้ที่ล้มเสียชีวิตกลางถนนอะไรก็ว่ากันไปนะเขาบอกว่าช่วงนี้ในพื้นที่จังหวัดเองก็น่ากลัวด้วยนะจังหวัดนครราชสีมามีการระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 แล้วเขาก็ไม่ทราบนะเพื่อนๆก็บอกไม่ทราบว่าคนที่ล้มลงไปเนี่ยก็คือคุณอนันต์เนี่ยมีโรคประจำตัวหรือไม่เพราะผู้เสียชีวิตเองหรือคุณอนันต์ก็ไม่ได้เคยเล่าอะไรให้ใครฟังนะฮะ
ค่ะ ก็ทำให้คนที่นั่งอยู่ด้วยเนี่ยทำได้เพียงแค่โทรแจ้งให้กู้ภัยเข้ามาตรวจสอบแล้วก็อยู่ห่างๆจุดเกิดเหตุนะคะ
โทรแจ้ง ครับ
ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่พบว่าคุณลุงเนี่ยเสียชีวิตแล้วเจ้าหน้าที่จึงต้องนำศพคุณลุงไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะซึ่งหากพบว่าเมื่อตรวจพิสูจน์แล้วคุณลุงติดเชื้อโควิดเจ้าหน้าที่ก็จะมีการแจ้งให้ผู้ใกล้ชิดมาตรวจหาเชื้อและกักตัวเป็นเวลา 14 วันตามมาตรการต่อไปค่ะ
ครับ